ว่าแล่ มีไร ก็แรงมาดิ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ก็จริงจังแล้วเนี่ยพี่
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว
ไม่มีใครทักอยากไปไกลตีนกูดิโด อะไรอ่ะไม่เจอปืนชาร์จเจอแต่ปืนเชี่ยอะไรไม่รู้ ว่า อืม เฮ้ย น่ารัก น่ารักกว่าพี่อ่ะ พูดว่าตัวเองน่ารักเออเสือ แล้วเฟิร์ส เอา ทำไมไม่เจอสกาเหมือนชาวบ้าน ก็ผมอยากเล่นนะพี่มันห้ามกันไม่ได้ เอาไปด้วย พี่ชาร์จแต่ ปืนชาร์จนี่พี่ชอบเล่นแต่ เอ็ม พี ไง เดี๋ยวว่าแต่ไม่รู้ว่าอะไรอะไรหรือเปล่า รู้จักแต่ ยู เอฟ โอ เดียวกับพี่ ของนาฬิกาเลยพี่รออะไรล่ะ ตาย ไม่รู้เรื่องเลย รู้จักแค่รู้จักแค่ใบขับขี่อะไรอะ <laughs> อะไรพี่ไปขับรถเหรอ ก็เอาก็ผมมันเฮ้ยพี่พี่ข้างหน้ามีคน ใช่ปะวะ ใช่ปะวะไม่ใช่แหละใช่แหละไม่ใช่แหละ ในคลังแสงพี่มันมีตัวตัวหนึ่ง มันยืนนิ่งๆอ่ะพี่ ยิงอะไรผมไม่กล้าไป ยืนนิ่งแปลกๆวะพี่ขนลุก อุ้ยเหลี่ยมกู ผมอยากนะ อยากได้สกาค่ะมันบ่มีสกาให้เลย โอ้ยมายืนตั้ง แหมแอบเหลี่ยมผมมา มาพี่ พี่มันอยู่ข้างล่างตัวเดียวพี่พี่พี่ข้างล่าง โอ้โหผมไอ้นี่ ลงล่าง เออนั่นแหละ วิม เสียดายว่าเหรียญไปละ อุ้ย โอ้มอไซค์ มอเตอร์ไซค์
อยากได้เงินซื้อไอเทม
กิล cooldown อยู่
Team Wipeout.
Triple kill.
Team Wipeout.